สวัสดีครับ พบกับต้นสุพรรณ Channel นะครับ วันนี้นะครับจะพามาพบกับพระหลวงพ่อพัฒน์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เป็นพระที่สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ชื่อว่ารวยรุ่งเรืองนะครับผม เป็นหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วนนะครับผม นี่อันนี้จะเป็นกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า ด้านในเนี่ยจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่มาดูกันเลย นี่นะครับ พระองค์นี้นะครับผมจะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะ แล้วก็เป็นงานลงยานะครับ เป็นงานลงยา นี่เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น เนื้อชุบทองนะครับ หน้ากาก 3K ลงยาน้ำเงินนะจริงๆผมก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะมีเนาะ จริงๆเหรียญแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ทำขึ้นมานะครับ ของหลวง พ่อพัดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ทำออกมาได้สวยงามนะครับ แล้วก็องค์เหรียญเนี่ย ก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นทรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าความสวยงามความละเอียดเนี่ย ขนาดไหนนะครับ นี่ขนาดอยู่ในถุงนะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็จริงๆท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับ ก็ทำกันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ อย่างหลวงพ่อพัฒน์เองเนี่ยก็มีท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหลายรุ่นมากนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ สวยงามนะครับ นี่ด้านบนจะเป็นพระพุทธนะครับ แล้วก็ตัวเหรียญด้านหลังเนี่ยนะครับ นี่จะเป็น code number แบบต่อครับอันนี้ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะครับ ถ้าเหรียญไหนเนี่ย เป็นการต่อ code number เนี่ยนะครับ ก็จะถูกใจเป็นพิเศษนะครับ นี่ ตัวเหรียญนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นรวยรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น ยันหลวงพ่อนะครับ นี่เดี๋ยวพาชมนะ ด้านหลังจะเป็นพระราหูนะครับ พระราหู นี่เดี๋ยวชมความสวยงามของการแกะบล็อกนะครับ จริงๆต้องบอกว่าเหรียญอันนี้นะครับ ยังไม่ได้เป็นเหรียญที่สุด มากนะครับ การแกะบล็อกเนี่ยต้องเรียกว่าอยู่ในระดับโอเคใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับผม นะความสวยงามเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ละเอียดมากเท่างานพี่ป๋องนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ใครที่มีก็ท้าวเวสสุวรรณเนาะเทพแห่งการบันดาลทรัพย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับว่า จะเป็นเนื้ออะไรนะครับ มีพระก็ออกมานานแล้วนะครับ ผมเอามารีวิวให้ชมนะครับเผื่อใครมี ก็มาร่วมพูดคุยกันได้นะครับนี่ โฟกัสแล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับด้านหน้านี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเนื้ออะไร เป็น ทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้านะครับผมหน้ากากอัลปาก้าเลขโค้ดจริงๆ ก็เป็นตอกนะครับนี่76นะครับ หน้ากากอัลปาก้าก็จะออกสีอัลปาก้าก็จะสีออกเงินเงินหน่อยนะครับแต่ว่าก็จะไม่เท่า ตัวเนื้อเงินแท้นะครับผม นี่ การแกะบล็อกเนี่ยนะครับสวยงามนะครับ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับผมในระดับกลางๆนะครับไม่ได้อยู่ในระดับพรีเมียมมากนะฮะ นี่ บล็อกด้านหลังนะครับ เป็นงานหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผิวตึงๆนะครับผม ก็ต้องบอกว่าเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยก็มีเยอะมากนะครับมีหลายรุ่นเลยทีเดียวก็ใครได้เก็บรุ่นไหนนะครับงบประมาณพอรุ่นไหนก็ แนะนำเก็บรุ่นนั้นนะครับก็เก็บไปนะครับเป็นถือว่าเป็นพุทธคุณนะครับผม เรามองกันที่พุทธคุณเนาะหลวงพ่อพัฒน์อธิษฐานจิตนะครับให้พุทธคุณกับเหล่าศิษยานุศิษย์นะครับไว้บูชากราบไหว้แล้วก็ องค์ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเทพแห่งการบันดาลทรัพย์นะครับผมมีไว้บูชาทรัพย์เข้าไม่ขาดมือนะฮะ นี่ผมก็มีการห้อยท้าวเวสสุวรรณด้วยเช่นกันนะครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ถูกใจนะ อยากเป็นกำลังใจให้ต้นสุพรรณทำคลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับต้นสุพรรณ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ